สวัสดีครับ ผมปุ้ยธนฤกษ์ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ MUIC Story House Podcast House of Wisdom and Stories we love to share Podcast ที่จะนำความรู้และเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันให้ทุกท่าน สนับสนุนโดย Mahidol University International College
สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นเรื่องของ Board of Director หรือว่า BOD นะครับ โดยวันนี้ได้เกียรติรับเชิญจากศาสตราจารย์ดร.พรสิทธิ์จิราภรณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น Professor of Finance Pennsylvania State University นะครับ ก็อาจารย์เองก็เป็นเหมือนกับคอมิตี้กรรมการร่วมให้ คำแนะนำในการร่างหลักสูตร Finance ของ MUIC ด้วยนะครับ วันนี้ ได้รับเกียรติมานะครับ ขอเชิญอาจารย์ พรสิทธิ์อาจจะ say hi สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนิดนึงได้ไหมครับผม
สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณอาจารย์ธนฤกษ์ที่ได้ให้โอกาสผมมาร่วมรายการนะครับ ผมเป็นอาจารย์ทางการเงินที่ Pennsylvania State University ที่สหรัฐอเมริกาครับ
ครับสำหรับหัวข้อในวันนี้อย่างที่เรียนไปนะครับ ก็คือเรื่อง Board of Director อยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าเป็นintroduction นิดนึงนะไหมครับว่า Board of Director หรือว่า BOD เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรแล้วมีหน้าที่สำคัญยังไงนะครับ เห็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ทุกบริษัทนะฮะต้องมี Board of Director นะครับ แล้วจริงๆ Board of Director มีหน้าที่ในบริหารไหมนะครับ ควรจะมีใครบ้าง อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังเป็นเบื้องต้นนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ คำว่า Board of Directors เนี่ยนะครับภาษาไทยก็จะใช้คำว่าคณะกรรมการบริษัท หน้าที่หลักเนี่ยคือการกำกับดูแลบริหาร กำกับดูแลผู้บริหารของบริษัท เพื่อให้ผู้บริหารเนี่ย ได้ทำงานให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าใจ การทำงานของบริษัทเนี่ยเราคงจะรู้ว่าผู้ถือหุ้นคือเจ้าของบริษัทที่แท้จริงนะครับแต่ว่าเราก็คงจะทราบว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยมีจำนวนมากนะครับจะให้ผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยมา บริหารจัดการบริษัท ทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าจำนวนผู้ถือหุ้นมีจำนวนมากเขาก็เลยจ้างทีมงานผู้บริหารเนี่ยเข้ามาบริหารบริษัทเป็นตัวแทนของผู้ถือหุ้น ทีนี้การที่เรามีตัวแทนเนี่ยเราก็คงเข้าใจว่าตัวแทนของเราเนี่ยก็คงจะไม่ได้ทำอะไร ที่เป็นประโยชน์กับเรา100%ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ผู้บริหารเหล่านี้เขาก็อาจจะบริหารบริษัทในทางที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการบริษัทเนี่ยก็มีหน้าที่กำกับดูแลผู้บริหาร เพื่อให้มั่นใจว่าผู้บริหารเนี่ยได้บริหารบริษัทในทางที่เป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นให้มากที่สุดนี่คือหลักการเบื้องต้นครับ
อื ไม่ทราบอาจารย์พอจะยกตัวอย่างกิจกรรม ตัวอย่างของการกำกับดูแลเชิง action สักนิดได้ไหมครับว่าBoard of Director เนี่ยเวลาเขากำกับดูแลทางผู้บริหารเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอะครับผม
ครับก็ดูผลประกอบการนะครับดูว่าผู้บริหารมีนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นไหม มีบางอย่างที่อาจจะเป็นตัวอย่างชัดเจนเช่นในบางบริษัทเนี่ยผู้ถือหุ้นโทษทีผู้บริหารก็จะ ใช้เงินของบริษัทไปในทางที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเช่นบางคนเอาไปซื้อรถประจำตำแหน่ง ที่แพงหน่อยนะครับหรือบางคนอาจจะไปซื้อเครื่องบินส่วนตัวอันนี้ในอเมริกานะครับในอเมริกาก็จะมี การซื้อเครื่องบินส่วนตัวให้กับผู้บริหาร ซึ่งก็ถามว่าการใช้เครื่องบินส่วนตัวเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นไหมผู้ กรรมการบริษัทบางท่านก็จะบอกว่าอันนี้มันเป็นการ ใช้เงินบริษัทไปในทางที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นนักนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆว่า ผู้บริหารเนี่ยอาจจะไม่ได้ ทำประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้นซะ 100%
แสดงว่าถ้ามีการขอเพื่อ ใช้จ่ายในรายการใหญ่ๆแบบเนี้ยยังไงอาจจะต้องมีขั้นตอนของการอนุมัติจาก Board of Director อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมครับผม
ถูกต้องครับ
เพื่อให้มั่นใจว่าการกระทำนั้นการใช้จ่ายนั้นเป็นประโยชน์ต่อบริษัทและผู้ถือหุ้นจริงๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับที่เห็นชัดเจนแต่มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเช่นผู้บริหารอาจอยากจะไปซื้อกิจการของบริษัทอื่นเข้ามานะครับ
อา ครับ
ทีนี้ แรงจูงใจของผู้บริหารเนี่ยคือพอบริษัทมันใหญ่ขึ้นเนี่ยผู้บริหารก็จะได้เงินตอบแทนมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่ถามว่าการไปซื้อกิจการ
ครับ
อันอื่นเข้ามาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นไหมอันนี้ก็บางกรณีไม่ใช่บางกรณีเนี่ยก็ซื้อไปเพราะผู้บริหารอยากซื้อแต่ว่าไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันที่อาจจะซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
ครับครับแล้วปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในBoard of Director เนี่ยควรจะมีองค์ประกอบหรือกรรมการสักกี่ท่านครับแล้วจริงๆได้มาได้ยังไงครับใช้การเลือกตั้งหรือว่าใช้การแต่งตั้งจากใครครับผม
คณะกรรมการบริษัทเลยนะครับก็จะมี จำนวน อันนี้ก็มีตั้งแต่5คนจนไปถึง10กว่าคนก็มีนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะประมาณ9คน ส่วนการ สรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งเนี่ยก็จะมีคนที่มาเป็นกรรมการอยู่ 2-3 กลุ่มครับมีกลุ่มที่1คือคนที่เป็นผู้บริหารภายใน ผู้บริหารภายในเนี่ยก็สามารถเป็นกรรมการได้นี่คือกลุ่มที่1เรียกว่ากรรมการภายในจากบริษัทนะครับ แล้วก็มีกรรมการภายนอกกรรมการภายนอกก็คือคนที่ไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับบริษัทไม่ได้ทำงานให้กับบริษัทแต่เข้ามาเป็นกรรมการเฉยๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือคนที่มีความสัมพันธ์กับบริษัท แต่ว่าไม่ได้ทำงานให้บริษัทโดยตรงเช่นอาจจะเป็น คนจากธนาคารที่บริษัทไปกู้เงินมานะครับอันนี้ก็เรียกว่า มีความสัมพันธ์กับบริษัทถึงแม้จะไม่ได้ทำงานให้กับบริษัทโดยตรง ก็จะมี3กลุ่มหลักนะครับภายในภายนอกแล้วก็ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับบริษัท การสรรหาก็จะมีคณะกรรมการสรรหาครับแล้วก็จะมีการ คัดเลือกกันว่าใครจะมาเป็นกรรมการ
อืม โอเคซึ่งก็ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะผู้ถือโอเค
ถูกต้องครับ
แล้วคราวนี้เรื่องจากการ ติดตามดูแลการทำงานของฝ่ายบริหารเนี่ยจริงๆแล้วสโคปค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับมีหลายเรื่องเลยไม่ทราบว่า9คนนี่เพียงพอไหมครับหรือจริงๆมีการซอยย่อยลงไปอีกว่ากรรมการต้องมี ดูแลเรื่องอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับในวงการวิชาการเนี่ยมีการถกเถียงกันว่าขนาดของคณะกรรมการเนี่ยควร จะมีกี่คนหรือว่าควรจะใหญ่หรือควรจะเล็กแค่ไหน ปรากฏว่าหลังจากมีการทำวิจัยกันค่อนข้างเยอะเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกว่าขนาดคณะกรรมการที่เล็กกว่าเนี่ย มีประสิทธิภาพมากกว่า ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าพอกรรมการใหญ่เนี่ยมันจะมีการ ไม่เห็นด้วยมีการความคิดจะไม่ตรงกันจะทำให้หาข้อสรุปยากขึ้นนะครับสมมุติว่ามีกรรมการ15คนเนี่ย จะไปหาข้อตกลงข้อสรุปอะไรที่คนทั้ง15คนเห็นด้วยเนี่ยมันจะยากกว่า ถ้ามีแค่สัก 8-9 คนนะครับนั้นก็เขาก็มีงานวิจัยออกมาว่าคณะกรรมการที่เป็นชุดเล็กเนี่ยจริงๆน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วก็ในแต่ละกรรมการนะครับก็จะมีกรรมการย่อยลงไปอีกนะครับเช่นกรรมการตรวจสอบที่เขาเรียกว่า auditing committee นะครับมีกรรมการ เกี่ยวกับพวก compensation คือผลค่าตอบแทนของผู้บริหารนะครับมีกรรมการสรรหา nominating committee แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีบางบริษัทก็จะมีกรรมการย่อยลงไปอีกนะครับเป็นพวก ความรับผิดชอบต่อสังคม social responsibility หรือว่ากรรมการทางธรรมาภิบาล corporate governance ก็จะมีแยกย่อยกันไปอีกครับ
ก็คืออาจจะมีการตั้งชุดกรรมการย่อยเพื่อดูแลในด้านต่างๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับอันนี้เรารู้กันแล้วว่า BOD นะครับหรือว่า Board of Director เนี่ย มีหน้าที่ยังไงนะครับสรรหามายังไงและอาจจะมีชุดกรรมการย่อยด้วยถ้าอยากจะให้บอกสักประมาณ5ลักษณะสำคัญแล้วกันนะครับของ BOD ที่ดีเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการ จัดองค์กรนะครับการเลือกนะครับของผู้ถือหุ้นในการสรรหาเลือก committee หรือว่า Board of Director ที่ดีเนี่ยไม่ทราบว่า Board of Director ที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงบ้างครับ
โอเคครับผมจะไฮไลท์ สิ่งสำคัญข้อสำคัญให้สัก 4-5 ข้อนะครับ ประการที่1ก็คือจะต้องเอาประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเป็นหลักนะครับเพราะว่าหน้าที่ของกรรมการก็คือว่าเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นไม่ให้ผู้บริหารเนี่ยบริหารบริษัทไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้นอันนี้คือประการที่1ต้องมีผู้ถือหุ้นเนี่ยเป็นหลักนะครับ ประการที่2เนี่ยคือจะต้อง มีทัศนะที่ระยะยาวนะครับที่เขาเรียก long term perspective เพราะว่าในหลายกรณีเนี่ยผู้ถือหุ้น โทษทีผู้บริหารเนี่ยก็มักจะทำอะไรที่ มองอะไรสั้นๆนะครับเพราะว่าเวลาอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยนักลงทุนก็จะดูว่ามีผลประกอบการ ดีไม่ดีทุกๆไตรมาสนะครับทุกๆ3เดือนผู้บริหารก็มักจะ พยายามทำให้บริษัทเนี่ยมีผลตอบแทนดีทุกๆ3เดือน6เดือนนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผู้ถือหุ้นเขาเป็นผู้ถือหุ้นระยะยาวเพราะฉะนั้นกรรมการบริษัทเนี่ยควรจะกำกับดูแลในลักษณะที่ให้บริษัท มีความเติบโตและเจริญรุ่งเรืองในระยะยาวนะครับไม่ใช่ระยะสั้น อันนี้ก็อีกประการหนึ่ง ประการถัดไปคือ ควรจะมีความเป็นอิสระนะครับอันนี้เป็น เรื่องสำคัญมากเพราะว่า ถ้ากรรมการเนี่ยเกิดเป็นพวกเดียวกันกับผู้บริหารสมมุติรู้จักกันเนี่ยนะครับอาจจะ รู้จักกันทำงานด้วยกัน แล้วก็เป็น พวกเดียวกันเนี่ยการกำกับดูแลก็จะไม่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นต้องมีความเป็นอิสระจากผู้บริหาร มากพอสมควร แล้วก็สุดท้ายที่ เป็นเรื่องที่ มีความสนใจมากในทางวิชาการเนี่ยคือความหลากหลาย ความหลากหลายหรือ diversity นะครับ ความหลากหลายในแง่ทางเพศเช่นมีกรรมการผู้หญิงกรรมการผู้ชายสัดส่วนเท่าไหร่ ในบางประเทศเช่นอเมริกาเนี่ยก็มีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะครับว่าจะมีคนผิวขาวเท่าไหร่ผิวดำเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่ากรรมการที่มีความหลากหลายเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเพราะว่ามีแนวคิดมีอะไรที่มาจากหลายๆกลุ่มซึ่งจะมีประโยชน์ต่อการกำกับดูแลมากขึ้นครับ
อ๋อ โอเค ก็ได้ทราบกันมาแล้วนะครับสำหรับลักษณะ สำคัญของBOD หรือ Board of Director ที่ดีนะครับไล่ตั้งแต่ ต้องมีความอิสระใช่ไหมครับ นะครับ
ครับ
ต้องเห็นประโยชน์ของผู้ถือหุ้นเป็นสำคัญนะครับ
ครับ
แล้วก็ควรจะมี diversity ที่ดีในเรื่องของ gender นะครับอาจจะความรู้ประสบการณ์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
หลายๆเรื่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับคงพอหอมปากหอมคอนะคิดว่าเดี๋ยวคงอาจจะมี อีก episode ต่อๆไปในเรื่องของ BOD ที่จะมาให้ความรู้นะครับจริงๆอาจารย์พรสิทธิ์เองก็ เรียกว่าในวงการวิชาการด้าน corporate governance นะครับถือว่า เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็มีประสบการณ์มากๆเลยก็เลยอยากจะเชิญมาพูดกันอาจจะหลาย episode นะครับต่อจากนี้กันไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ พรสิทธิ์มากเลยนะครับที่มาให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ BOD ในวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับการรับฟังและติดตามรายการ MUIC Story House Podcast ช่องทางหลักของเรานะครับคือช่องทาง YouTube เพียง search คำว่า MUIC Story House แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวและความรู้ดีๆ ที่จะนำมาแบ่งปันให้ท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ